ทุกคนครับ ทุกคนเห็นรถคันนี้ของผมไหม ก็ไม่อยากจะโม้อะครับ ก็คือว่าก็ถ่ายคลิปไปเป็น3คลิปแล้วนะแล้วก็พังทุกคลิป ในนี่มันก็เป็นเรื่องงามยามดีที่ผมจะมาทำเป็นคลิปที่4 <laughs> ไม่ใช่วันนี้หรอกเพราะว่าของมันยังไม่มานะต้องรอของไหมวะโอเคจะพูดทำไมเนี่ยเดี๋ยวรอของก่อนแล้วกันนะไปอะไร อ๋อเฮ้ยบรสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านทุกคนเลยนะก็สวัสดีวันนี้ก็ไม่ได้มารีวิวอะไรหรอกก็คือว่าวันนี้จะมาซ่อมแล้วกูจะทำเหี้ยอะไรคือว่าวันนี้เนี่ยผมจะเอาเฮลิคอปเตอร์ของผมนะไปซ่อมนะซ่อมอีกแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วนะ <laughs> นี่นะนี่ก็คือสภาพนี่ไอ้ตรงนี้มันหักนะ นี่ตรงใกล้ๆใบพัดนะครับหักเรียบร้อยก็ห้อยแบบนี้เลยละกัน <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้สั่งอะไหล่ไปนะประมาณ2อาทิตย์เนี่ยมันก็มาส่งแล้วเรียบร้อยก็นานอยู่นะครับก็โอเคผมไม่ได้ทำมานานแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำหน่อยละกันนะจะลองแบบบินขึ้นสูงแล้วก็ลองหัดบินบ้างแล้วกันนะทุกคน ไป let's go แล้วเชื่อไหมว่ามันถ่ายแป๊บเดียวกล่องก็ร้อนแล้วแล้วเรามาแกะอะไรดูนะว่ามันจะตรงตามที่สั่งหรือเปล่าโอ้สาว โอ้ ตรงเป๊ะเลยอ่ะแกะออกมาดูซิงอแค่เนี้ย100 กว่าบาทแค่เนี้ย นี่นะโอ้สวยงามโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปไปดูก่อนแล้วกันเพื่อแบบประกอบคืนไม่ได้อะไรแบบเนี้ย โอเคเรียบร้อยมาเดี๋ยวมาลื้อกันเลยแล้วกัน โอ้เชื่อดิ
เฮ้ยอย่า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 
เชื่อดิ ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองกันนะไม่มีฐาน
เสร็จไอ้ไว้เถอะ ตะกล้องโสดนะครับ เฮ้ยปลาตาย
ไหน มัว
เห็นตรงทองไหมนั่นน่ะ
มัวไม่ใช่
คืออะไร
มันถือแบบนั้นนะคนดูตาลายนะ ช่องอื่นเขามีแต่แบบส่งแบบเนี้ยพี่ทำอะไรครับอะไรเนี่ย
ซอง
ทำดู
แล้วกูซองอะไรนี่
ได้ใจบงการ
เออว่าได้อยู่
มันจะทำให้นิ่งครับ
เออว่ะเนาะ เออว่ะเฮียนี่จริง กูมาตอนไหนได้ซื้อทานใหม่ตลอดไอ้เหี้ย
2A4 ก่อนไป
2AC ก่อน
มาลองกันนะฮะ
บาดตีนเจ็บไหม
โอ้เชิต ใบพัดมาแล้วนี่ไปวะ โอ้เจ็บไม่เจ็บก็ดูแพ้เป็นละกัน
ไหนครับ
นี่ครับ เอ้ยอันนั้นมันอันนี้มันเครื่องบินนี่วะ มันมาขับอย่างนิดนึงได้ครับเนี่ยเพราะมันไม่มีใจโล
ใจเราสโคป
ใจโลสโคปอะไรล่ะ
ไม่หลุดผักชีอะมา โอ้ โอ้ โอ้
เข้าไป
โอ้
เข้าไป
my god
เข้าไป
โอ้ my god
เข้าไป
เฮ็ดอยู่ตัว
โอ้
ใบพัดมันอ่ะ
เข้าไป
โอ้
บ่เขาจุกกินเหนียวกิน
โอ้
เหนียว
I'm sorry
กันกูว่าเหนียวหรอแม่
ยังไง โอ้ I'm sorry
ไอ้ไม่ได้ตั้งใจ
I'm sorry มันไปเองไงน่ะ โอ้เดี๋ยวมันขับอย่างนี้คันเนี่ย
มันไปได้ไงวะน่ะ
I'm sorry
I'm sorry
โอ้ I'm sorry
I'm sorry bro. I'm sorry bro. ลงจอดก่อนลงจอดก่อน พลังดึงดูด I'm sorry bro.
I'm sorry bro. โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ ปูนก่อน
ยัง
แข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
Oh my god. Oh my god. Oh my god. เฮ้ย
I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in and I'm sold out, pop up for the whole crowd. I got this, I roll out, I promise, have no doubt. I'm all in, here I go now, calling you all out. Take hostage, the pros now, they novice when I throw We gon' make it all the way. We don't care what they all will say. Don't listen to the hate.
I'm sorry bro.
No, listen to my fate, yo. Destined to be great, yo.
โอ้
Destined to be great, yo. And we gon' make it all the way. We don't care what they all will say. Don't listen to the hate, no. Listen to my fate, yo. Yeah, we like to go. Put me on ESPN, yeah. I'll be on top of the 10, yeah. Highlights again and again, yeah. No, I ain't here to make friends, yeah. Taking it straight to the bank, yeah. I'm like a shark in the tank, yeah. And if your girl misbehave, yeah, I'll give your girl like a spank, yeah. That's making me out of my head, yeah. I don't belong in my bed, yeah. I should be famous instead, yeah. I will not stop till I'm dead, yeah. Never let them hate, tell them I'll be great. It's gotta be my fate, you can take it to the bank. I just wanna get it while I can, and when I get it, I'll be damned if I'ma let it get away without a fight. I got a plan, yeah. We gon' make it all the way.
อ๋อกูรู้เหรอ
ตัวตกชัวร์
เนี่ยได้ชัวร์
เอาไปลองบินในนี่
พลังดึงดูดมึงไปเก็บไหมบนหลังคา
อย่าไปบินให้มันถึงราคาวะผู้ใหญ่
ไปใส่
โอ้ เย้ เฮ้ยพลังดึงดูด เอา ว้าว อุ้ย เครื่องตัดหญ้าบินได้ เครื่องตัดหญ้าบินได้ เครื่องตัดหญ้า
เดี๋ยวเรากดไลค์ subscribe ผมนะไม่เจอกันใหม่ที่หน้าโอเค next time goodbye.